การต่อสู้ที่ดุเดือดและทรงพลังเป็นอย่างมากอิจิโกะปะทะนารูโตะใครกันแน่ที่จะอยู่บนจุดสูงสุด กราบสวัสดีแฟนๆชาวแอนิเมชันกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้เนี่ยเราก็ได้มีประเด็นระหว่างตัวของอิจิโกะเนี่ยเข้าปะทะกับนารูโตะนั่นเองซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าประเด็นนี้เนี่ยน้องๆเขาเนี่ยก็พากันขอมาอย่างยาวนานแล้วนะครับแต่ทางนี้นะครับก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะครับเนื่องจากเนี่ยไล่ทำคู่อื่นอยู่เรื่อยๆนะครับจนกระทั่งวันนี้มาถึงนั่นเองนะครับจึงได้เป็นคู่ของสองคนนี้นะฮะซึ่งน้องเขาเนี่ยก็ขอมาว่า
พี่ชายผมขออิจิโกะเนี่ยปะทะกับนารูโตะหน่อยครับผมขอพี่สองครั้งแล้วแต่พี่ไม่ทำเลยเสียใจจุง
โอเคนะครับก็ไม่ต้องเสียใจนะครับสำหรับใครที่ขอเข้ามาแล้วยังไม่ทำเนี่ยก็แสดงว่ายังไม่ถึงคิวนั่นเองนะครับแต่เท่าที่รู้ก็คือเนี่ยจะไล่ทำเรื่อยๆนั่นแหละนะครับก็พยายามขอย้ำกันมานะฮะซึ่งประเด็นวันนี้เนี่ยก็เป็นประเด็นที่น่าสนใจซะเสียจริงนะครับทุกคนเอาละงั้นเราเนี่ยก็มากำหนด scope scale กันเลยดีกว่าว่าเราเนี่ยต้องการให้มีสเกลแบบไหนบ้างนะครับลำดับแรกเนี่ยนะครับก็จะเป็นทางด้าน power นะครับ strength speed durability ability IQ experience Attack Speed และก็ Hack นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นสเกลพลังที่เราจะนำมา vs กันนะครับของวันนี้นะครับและก่อนจะไปรับชมคลิปเนี่ยหากใครนะครับที่ยังไม่เคยกดติดตามเลยก็ฝากกันกดติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเอาละเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่สเกลแรกกันเลยดีกว่านะครับลำดับแรกนะครับก็จะเป็นทางด้าน power เนี่ยเพราะว่าตรงนี้ผมขอมอบให้กับตัวของอิจิโกะเลยแล้วกันนะฮะเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าตัวของอิจิโกะเนี่ยนะครับมี3พลังเลยนะครับที่หลับไหลในร่างกายหรือตัวของเขาเนี่ยนะฮะ3พลังนี้มีอะไรกันบ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นพลังของ Hollow นะครับควินซี่หรือไม่ก็ยมทูตนะครับซึ่งถ้าหากตัวของอิจิโกะเนี่ยสามารถปลดปล่อยพลังทั้งหมดออกมาได้นะครับแน่นอนว่าอนุภาคพลังงานหรือมวลพลังงานในตัวของอิจิโกะเนี่ยมีมหาศาลมากกว่าตัวของนารูโตะที่มี9หางสถิตกว่าด้วยซะอีกนะฮะรวมทั้งนะครับมีแรงดันวิญญาณอันทรงพลังอีกด้วยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าไม่มอบด้าน power ให้เนี่ยก็คงจะไม่ได้แล้วล่ะครับทุกคนต่อมานะครับทางส่วนของด้าน strength ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบให้กับตัวของอิจิโกะเลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับตัวของอิจิโกะเนี่ยมีพละกำลังที่มหาศาลมากกว่าตัวของนารูโตะอีกนะครับแค่ตบัดดาบครั้งเดียวเนี่ยก็ล่อเอาภูเขาหายซะเป็นลูกแล้วนะครับซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าพละกำลังระดับนั้นเนี่ยตัวของนารูโตะเนี่ยยังทำไม่ได้นะฮะและต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าการโจมตีกายภาพของอิจิโกะในแต่ละครั้งเนี่ยเรียกได้ว่าล่อซะเมืองนี่เกือบพังเลยนะครับต่อสู้กันด้วยกายภาพฟันดาบกันชุงชิงชุงชิงนี่คือรุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะฮะซึ่งจะต่างกันกับตัวของนารูโตะเนี่ยเป็นอย่างมากเลยนะครับที่ต่อสู้กันเนี่ยหาจากในฟีดแล้วนะครับเราเนี่ยก็จะไม่เห็นฉากที่นารูโตะเนี่ยใช้พลังหรือว่าใช้กำลังกายของตัวเองเนี่ยต่อสู้กันแบบเว่อร์ๆแบบนี้นะฮะก็คื ต่อยทีเนี่ยภูเขาหายอะไรอย่างนี้ก็ไม่มีนะครับถ้าใช้กำลังกายหรือว่ากายภาพตัวเองนะฮะเพราะงั้นนะครับ feat ด้าน strength เนี่ยตัวของอิจิโกะเนี่ยจะชัดเจนมากกว่านั่นเองนะครับซึ่งตัวนารูโตะเนี่ยก็พึ่งพาคุรามะหรือว่าพึ่งพาโหมดเซียนซะมากกว่านะครับส่วนการใช้กำลังกายหรือว่าพละกำลังร่างกายของตัวเองเนี่ยก็ไม่ได้เห็นเด่นชัดสักเท่าไหร่นะฮะต่อมานะครับทางด้าน speed ตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบให้กับตัวของคุโรซากิอิจิโกะอีกครั้งนะครับเพราะอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับความเร็วของอิจิโกะเนี่ยเร็วเป็นอย่างมากเลยนะครับในการใช้ก้าวพริบตาเนี่ยเรียกได้ว่าตาธรรมดาเนี่ยแทบจะมองไม่ทันเลยด้วยซ้ำไปนะฮะส่วนการเคลื่อนไหวของนารูโตะนั้นนะครับยังเชื่องช้าอยู่ถ้าเปรียบเทียบกับตัวของอิจิโกะแล้วนะครับตาม feat ต่างๆแล้วเนี่ยเรียกได้ว่าความเร็วเนี่ยห่างชั้นกันเป็นอย่างมากเลยนะฮะเพราะงั้นนะครับด้าน speed เนี่ยถ้าไม่มอบให้อิจิโกะเนี่ยก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วนั่นเองในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้าน durability นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าด้านเนี้ยผมก็ต้องมอบกับตัวของอิจิโกะอีกครั้งนะครับเพราะอะไรนะครับต้องบอกก่อนเลยว่า feat ที่อิจิโกะเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการเข้าปะทะกับตัวของไอเซนนะครับหรือยูฮาบักเนี่ยเรียกได้ว่าความเสียหายเนี่ยรุนแรงและมหาศาลเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ตัวของอิจิโกะเนี่ยยังสามารถยืนหยัดและคงทนอยู่ได้นั่นเองซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าการโจมตีของยูฮาบักและไอเซนเนี่ยเรียกได้ว่ารุนแรงเป็นอย่างมากเลยนะครับ2 feat เนี่ยแต่เอาจริงๆนะครับนารูโตะเนี่ยก็พอจะมี feat ความทนทานอยู่บ้างนะครับตรงไหนล่ะครับก็จะเป็นตรงที่รับการโจมตีของซาสึเกะนั่นแหละครับที่ปะทะการโจมตีกันนะซึ่งก็แน่นอนนะครับการโจมตีครั้งนั้นเนี่ยสร้างแรงระเบิดมหาศาลเป็นอย่างมากเลยนะครับแต่ว่าตัวของนารูโตะเนี่ยก็มีคุรามะโหมดนะครับช่วยเป็นเกราะหุ้มให้อยู่ครับซึ่งก็แน่นอนว่ามันไม่ใช่กายภาพของนารูโตะโดยตรงที่รับไปเต็มๆนะครับแต่ว่าก็รับอยู่ส่วนหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้แบบเน้นๆนะครับก็คือถ้าไม่ใช้คุรามะโหมดถ้าเอาตัวเองรับเพียวๆเนี่ยจะสามารถรับพลังงานนั้นได้หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของอิจิโกะเนี่ยมี feat ที่ชัดเจนซะมากกว่ารับการโจมตีอันรุนแรงของ2คนนั้นได้นะครับระหว่างยูฮาบักกับไอเซนนั่นเองในส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นทางด้าน ability นั่นเองครับความสามารถตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบกับตัวของนารูโตะเลยแล้วกันนะฮะเพราะอะไรนะครับต้องบอกก่อนเลยว่านารูโตะเนี่ยมีคาถาอยู่มากมายนั่นเองและก็มีความสามารถของสัตว์หางอีกและก็มีความสามารถของโหมดเซียนด้วยนะครับซึ่งตรงนี้ก็ยังไม่รวมคาถาย่อยๆของนารูโตะนะครับไม่ว่าจะเป็นแยกเงาพันล่างกระสุนกงจักรเอยนะครับคาถาต่างๆที่นารูโตะใช้มานะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น ability ความสามารถทั้งหมดเนี่ยเรียกได้ว่าถ้าจะนับเนี่ยก็เยอะกว่าตัวของอิจิโกะอย่างแน่นอนนะเพราะอิจิโกะเนี่ยหลักๆก็จะมีท่าเกสึกะเทนโชไม่ก็ปล่อยแรงวิญญาณหรือไม่ก็เป็นซีโร่จากตัวของเฮอร์เลอร์ของเขาเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้เยอะเท่านารูโตะนะฮะเพราะงั้นด้าน ability เนี่ยให้นารูโตะเนี่ยถูกต้องที่สุดแล้วนะครับต่อมานะครับทางด้าน IQ เนี่ยผมก็ต้องมอบให้กับทั้งคู่เลยแล้วกันนะครับเพราะอะไรถึงมอบให้กับทั้งคู่นะครับอย่างแรกเลยตัวอิจิโกะเนี่ยเป็นคนที่ฉลาดและมีไหวพริบดีอยู่แล้วอย่างที่2นะครับถ้านารูโตะเนี่ยไม่ฉลาดก็จะไม่สามารถจำคาถาต่างๆได้นะครับและเฮียแกเนี่ยมีการเรียนรู้ที่ค่อนข้างไวนะฮะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ย IQ นะครับผมถึงได้ให้ทั้งคู่นั่นเองในส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นทางด้าน Attack Speed นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ต้องมอบให้กับตัวของคุโรซากิอิจิโกะเลยนะครับเพราะอะไรนะครับอย่างที่รู้นะครับว่าตัวของอิจิโกะนั้นนะครับมีความเร็วในการโจมตีเนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็น feat ช่วงที่สู้กับไอเซนนะครับไอเซนเนี่ยก็ถึงกับเวอร์เลยทีเดียวนะครับว่าตัวอิจิโกะเนี่ยมันสามารถมีความเร็วได้ขนาดนี้เลยเหรอหรือไม่ก็เป็น feat ของตอนที่สู้กับยูฮาบักนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความเร็วในการโจมตีของอิจิโกะแล้วนะครับว่าเร็วมากกว่าตัวของนารูโตะในระดับหนึ่งนั่นเองต่อมานะครับทางด้าน Experience เนี่ยผมก็ต้องมอบให้กับตัวของนารูโตะเลยละกันนะครับเนื่องจากมีอายุที่มากกว่าตัวอิจิโกะนะครับแล้วก็มีประสบการณ์การต่อสู้ตั้งแต่เด็กจนโตเลยนะครับเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยทางด้าน Experience เนี่ยทำให้มอบให้ก็คงจะเป็นไปไม่ได้แล้วละครับต่อมานะครับทางด้าน hack เนี่ยผมก็ต้องมอบให้กับตัวของนารูโตะเลยละกันนะครับนารูโตะได้ hack ไปเพราะอะไรในเมื่ออิจิโกะเนี่ยก็มี True บังไคเหมือนกันนะที่นารูโตะได้ hack ไปนะครับอย่างแรกนะครับก็เป็นจักระเซียนนั่นเองแล้วก็จักระของสัตว์หางทั้ง 9 ด้วยเช่นกันนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวนารูโตะเนี่ยนะครับมีความ hack อีกอย่างหนึ่งก็คือลูกแก้ว6วิถีเนี่ยถ้าหากสัมผัสนะครับร่างกายเนี่ยจะกลายเป็นผุยผงทันทีนะครับเพราะงั้นตรงนี้นะครับด้าน hack เนี่ยผมจึงมอบให้กับตัวของนารูโตะนั่นเองนะฮะส่วนของอิจิโกะที่เป็น True บังไคแล้วก็แรงดันวิญญาณมหาศาลเนี่ยผมยัดลงไปในของ ability แล้วนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยมันก็ยังน้อยกว่าตัวของนารูโตะเพราะงั้นตรงนี้เนี่ยถึงได้มอบ hack เนี่ยให้กับตัวของนารูโตะนั่นเองนะฮะเอาแล้วนะครับต่อไปเนี่ยจะเป็นช่วงที่สรุปสเกลพลังโดยรวมแล้วนะครับว่าใครเนี่ยจะแข็งแกร่งกว่ากันนั่นเองนะครับคนคนนั้นก็คือตัวของคุโรซากิอิจิโกะนั่นเองนะครับที่มีสเกลพลังเนี่ยนำตัวของนารูโตะไปนะฮะและก็ถ้าหาก2คนนี้นะครับ battle กันอย่างจริงจังแล้วนะครับยังไงก็ตัวของอิจิโกะเนี่ยนำนะครับเพราะว่าตัวของอิจิโกะเนี่ยมีความสามารถในการต่อสู้แล้วก็พลังเนี่ยที่สูงมากกว่าตัวนารูโตะนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านแรงดันวิญญาณ True บังไคทักษะในการต่อสู้นะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยตัวของอิจิโกะเนี่ยเรียกได้ว่ามีสูงมากกว่าตัวของนารูโตะนะครับถ้าหากสู้กันเนี่ยพละกำลังก็ห่างแล้วความเร็วก็ห่างแล้วนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นข้อได้เปรียบของอิจิโกะจริงๆนะครับทำให้อิจิโกะเนี่ยได้ชัยชนะไปนะครับในศึกครั้งนี้และหากน้องๆเนี่ยมีการวิเคราะห์เป็นของตัวเองนะครับก็สามารถคอมเมนต์ลงได้เลยนะครับซึ่งพี่เนี่ยจะไปอ่านอย่างแน่นอนนะครับและถ้าหากข้อมูลของพี่มันไม่เพียงพอนะครับก็กราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับทุกคนเพราะจริงๆเนี่ยเราได้ทำการสรุปแล้วสรุปอีกนะครับมันจึงสั้นลงแล้วสั้นลงอีกนะครับทำให้รัดรวบนั่นเองและก็ฝากขอโทษคนที่ไม่ชอบแนวการ vs ด้วยนะครับถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยอีกครั้งหนึ่งนะครับสุดท้ายแล้วนะครับหากใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญนะครับอย่าลืมกดติดตามให้ช่อง Anime Battle กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยพี่ซี Anime Battle ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย